สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกันอีกครั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับคุณครูชาริณีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมการทดลองสนุกๆกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้น เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ข้อ ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนจะต้องระบุผลของแรงเสียดทาน ต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุจากหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ ข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบค่ะ แล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานที่รับมอบหมายด้วย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เรามาทบทวนกันเรื่องของแรงเสียดทานกันก่อนค่ะ แรงเสียดทานหมายถึงอะไรคะนักเรียน แรงเสียดทานนะคะ ก็หมายถึงแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ มีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นผิวนั้น ตัวอย่างนะคะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะกำลังออกแรงปั่นจักรยานค่ะ เราจะสังเกตได้ว่า จักรยานเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ในขณะที่เราปั่นจักรยานนั้นเนี่ยมันจะมีแรงอยู่แรงหนึ่งค่ะนักเรียนที่ทำให้จักรยานเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะคะ แรงนั้นเนี่ยก็คือแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ แรงเสียดทานนะคะ สังเกตจากลูกศรนะคะนักเรียนจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นค่ะ นักเรียนคิดว่าพื้นผิวของวัตถุนะคะมันมีผลต่อการเคลื่อนที่ของจักรยานหรือไม่ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีภาพของวัตถุต่างๆเนี่ยให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า วัตถุต่างๆในภาพเนี่ยมันมีพื้นผิวที่แตกต่างกันอย่างไร มีกระดาษ ผ้าเช็ดตัว กระจก ฟองน้ำ แผ่นไม้ ก้อนอิฐ พื้นหินกรวด แผ่นหินอ่อน สนามหญ้า ถาดอลูมิเนียม และก็ยางรถยนต์ค่ะ นักเรียนก็น่าจะบอกคุณครูได้นะคะว่า วัตถุบางอย่างมีพื้นผิวเรียบ วัตถุบางอย่างก็มีพื้นผิวขรุขระ ลองช่วยคุณครูหาหน่อยได้ไหมคะว่า วัตถุในภาพเนี่ย มีอันไหนบ้างคะที่มีพื้นผิวเรียบ อันแรกเลยค่ะคืออะไรคะนักเรียน ก็คือกระดาษนั่นเองค่ะ อันไหนอีกคะที่พื้นผิวเรียบ ก็จะมีกระจกค่ะ มีแผ่นไม้ อะไรอีกคะนักเรียน มีแผ่นหินอ่อนค่ะ สุดท้ายก็คือถาดอลูมิเนียมนั่นเองค่ะ ส่วนผ้าเช็ดตัว ฟองน้ำ ก้อนอิฐ พื้นหินกรวด สนามหญ้า แล้วก็ยางรถยนต์นะคะ เป็นวัตถุที่มีพื้นผิวขรุขระค่ะ นักเรียนคิดว่าลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกันนะคะ มันส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือไม่คะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้กันนะคะในกิจกรรมการทดลองเรื่อง พื้นผิวของวัตถุกับการเคลื่อนที่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง 1 ค่ะ ลูกแก้วจำนวน 1 ลูก 2. ก้อนหินที่มีขนาดแล้วก็น้ำหนักเท่ากับลูกแก้ว 1 ก้อน 3. ตลับเมตร 1 อันค่ะ 4. แผ่นไม้เรียบสำหรับทำพื้นเอียงขนาดยาว 30 เซนติเมตร พร้อมแท่งไม้สำหรับวางแผ่นไม้ให้เป็นพื้นเอียงค่ะ 5. ไม้บรรทัด 6. พื้นผิวต่างๆนะคะ อย่างเช่น พื้นหินขัด พื้นปูน พื้นกระเบื้อง พื้นหญ้าค่ะ หากที่บ้านของนักเรียนนะคะ ไม่มีพื้นผิวตามที่คุณครูพูดมานะคะ ก็สามารถหาวัตถุอย่างอื่นนะคะ ที่มีพื้นผิวที่แตกต่างกันใน 3 ลักษณะก็ได้ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ วางแผ่นไม้ที่ทำเป็นพื้นเอียงบนพื้นผิวต่างๆนะคะ ที่แตกต่างกัน อย่างเช่น พื้นหินขัด พื้นปูน พื้นกระเบื้อง พื้นหญ้า เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ปล่อยลูกแก้วลงบนพื้นเอียง ให้กลิ้งไปตามพื้นผิวต่างๆ เมื่อลูกแก้วนะคะ หยุดเคลื่อนที่แล้ว ให้วัดระยะที่ลูกแก้วกลิ้งไปได้ บันทึกผลค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ทำการทดลองข้อที่ 2 ซ้ำ แต่เปลี่ยนลูกแก้วเป็นก้อนหิน พร้อมบันทึกผลการทดลอง ในตารางเปรียบเทียบผลค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเรามาชมคลิปวิดีโอกันค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูชาริณีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมการทดลองสนุกๆกันค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ มีชื่อว่าพื้นผิวของวัตถุกับการเคลื่อนที่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง 1 ค่ะ ลูกแก้ว 1 ลูก 2. ก้อนหินที่มีขนาดแล้วก็น้ำหนักเท่ากับลูกแก้วนะคะ 1 ก้อน 3. ตลับเมตร 1 ตลับค่ะ 4. แผ่นไม้เรียบนะคะ พร้อมกับแท่นวางแผ่นไม้ค่ะ 5. ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ 6 ลักษณะพื้นผิวต่างๆนะคะ อย่างเช่น พื้นหินขัดค่ะ พื้นผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็พื้นหญ้าค่ะ แต่ถ้าที่บ้านนักเรียนนะคะ ไม่มีพื้นตามที่ครูบอกนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเลือกใช้ลักษณะพื้นผิวเนี่ยที่แตกต่างกันได้นะคะ อาจจะเป็นพื้นปูน พื้นกระเบื้องนะคะ หรือว่าพื้นอื่นๆก็ได้ที่แตกต่างกันนะคะ ใน3ลักษณะค่ะ มาดูวิธีการทดลองกันนะคะ เริ่มจากให้นักเรียนนะคะ เลือกลักษณะพื้นผิวนะคะคุณครูขอยกตัวอย่างเป็นพื้นของผ้าเช็ดตัวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะวางแผ่นไม้เรียบนะคะ บนแท่นวาง โดยให้ทำมุมนะคะ เป็นแบบลาดเอียงนะคะ คุณครูเนี่ยใช้ไม้บรรทัด ในการวัดระยะทางนะคะ อันนี้เนี่ยคุณครูวัดได้ 16 เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่ทำให้แผ่นไม้เนี่ยมันเกิดความลาดเอียง หลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้ลูกแก้วนะคะนักเรียนทำการปล่อยลูกแก้วบนแผ่นไม้เรียบนะคะ พอปล่อยแล้วเนี่ยก็ให้ใช้ตลับเมตรเนี่ยทำการวัดนะคะ โดยให้มีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะคุณครูจะทดลองปล่อยให้นักเรียนดูนะคะ 1 2 3เมื่อลูกแก้วเนี่ยหยุดนิ่งแล้วนะคะ ให้ใช้ตลับเมตรในการทำการวัดระยะทางนะคะ จากจุดเริ่มต้น นะคะ ไปถึงระยะทางที่ลูกแก้วเนี่ยหยุดนิ่ง คุณครูวัดได้ 60 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำการจดบันทึกผลนะคะ ลงในตารางบันทึกผลการทดลองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำการเปลี่ยนพื้นผิวนะคะ จากผ้าเช็ดตัวเนี่ยเป็นแบบอื่น อย่างเช่น เป็นพื้นหินค่ะ หรือว่าเป็นพื้นหญ้าก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้ว อย่าลืมที่จะจดบันทึกนะคะ ลงไปในตารางบันทึกผลการทดลองด้วยค่ะ ทีนี้ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยบันทึกผลการทดลองเนี่ยการปล่อยลูกแก้วแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากลูกแก้วมาเป็น ก้อนหินค่ะคุณครูทำการทดลองให้ดูนะคะ วิธีการทำเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนวางอุปกรณ์เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากลูกแก้วมาเป็นก้อนหินนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาปล่อยนะคะ เราก็ต้องปล่อยเนี่ยจากจุดเริ่มต้นเหมือนกับการที่เราปล่อยลูกแก้วนะคะคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ใช้ตลับเมตรนะคะ ในการวัดระยะทางค่ะ เมื่อก้อนหินหยุดนิ่งจากจุดเริ่มต้นนะคะ คุณครูวัดได้ 48 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยจดบันทึกผลการทดลองลงไปค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะนักเรียนเปลี่ยนจากพื้นผ้าเช็ดตัวนะคะ เป็นพื้นหินขัดแล้วก็พื้นหญ้านั่นเองค่ะ ผิวหินขัดกันนะคะ ลักษณะพื้นแรกที่เราจะทำกันนะคะ อันดับแรกอย่าลืมนะคะ วางแผ่นไม้เรียบเนี่ยบนแท่นวางนะคะ ให้มีระยะห่างจากแท่นวาง 16 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการปล่อยลูกแก้วแล้วก็ใช้ตลับเมตรเนี่ยในการวัดระยะทางค่ะ 1 2 3ค่ะ ตอนนี้นะคะลูกแก้วเนี่ยได้หยุดนิ่งแล้ว เราก็ทำการวัดระยะได้เลยนะคะ จากจุดเริ่มต้น ลูกแก้วนะคะเคลื่อนที่ได้ระยะทางทั้งหมดนะคะ 434 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูพื้นผ้าเช็ดตัวนะคะว่าถ้าเกิดทำการปล่อยลูกแก้วเนี่ยบนพื้นผ้าเช็ดตัวนะคะ ลูกแก้วจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าใดค่ะ เหมือนเดิมค่ะนักเรียน วางแผ่นไม้เรียบนะคะ บนแท่นวางให้มีระยะห่างจากแท่นวางนะคะ 16 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการปล่อยลูกแก้วได้เลย 1 2 3 ค่ะ ตอนนี้ลูกแก้วหยุดนิ่งแล้วนะคะ เรามาวัดระยะทางกันเลยค่ะ ลูกแก้วนะคะ เคลื่อนที่ได้ระยะทางถึง 57 เซนติเมตรค่ะ มาดูพื้นหญ้าเทียมกันนะคะว่าถ้าเป็นลูกแก้วเนี่ย หากปล่อยบนแผ่นไม้เรียบนะคะจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่าใดทำเหมือนเดิมนะคะนักเรียนวางแผ่นไม้เรียบเนี่ยบนแท่นวางนะคะ ให้มีระยะห่างจากแท่นวางนะคะ 16 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นทำการปล่อยลูกแก้วเลยนะคะ 1 2 3เรามาวัดระยะทางกันเลยนะคะ ลูกแก้วนะคะเคลื่อนที่ระยะทาง 60 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูก้อนหินกันนะคะว่า ถ้าเกิดทำการปล่อยก้อนหินเนี่ยบนพื้นหินขัดนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน วางแผ่นไม้เรียบนะคะ บนแท่นวางเนี่ยให้มีระยะห่างจากแท่นวางนะคะ 16 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปล่อยก้อนหินเลยค่ะ แล้วก็ใช้ตลับเมตรนะคะ ในการวัดระยะทางเมื่อก้อนหินเนี่ยหยุดนิ่ง 1 2 3 ก้อนหินนะคะ เคลื่อนที่ระยะทางเพียงแค่ 10 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าถ้าเป็นก้อนหินเนี่ย หากเราทำการปล่อยก้อนหินบนแผ่นไม้เรียบนะคะ ในลักษณะพื้นผิวของผ้าเช็ดตัวนะคะ ก้อนหินเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าใดทำเหมือนเดิมค่ะนักเรียน วางแผ่นไม้เรียบนะคะ บนแท่นวาง ให้มีระยะห่างจากแท่นวางนะคะ 16 เซนติเมตร หลังจากนั้นก็ทำการปล่อยได้เลยค่ะ 1 2 3 แล้วก็ใช้ตลับเมตรนะคะในการวัดระยะทางนะคะ ก้อนหินนะคะ เคลื่อนที่ระยะทางนะคะ 11 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูก้อนหินนะคะ หากปล่อยบนพื้นหญ้าเทียมเนี่ยก้อนหินนะคะจะเคลื่อนที่ระยะทางเท่าใด เหมือนเดิมค่ะนักเรียน วางแผ่นไม้เรียบนะคะ บนแท่นวางให้มีระยะห่างจากแท่นวาง 16 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำการปล่อยก้อนหินได้เลยค่ะ 1 2 3 คุณครูจะวัดระยะทางแล้วนะคะ ก้อนหินนะคะเคลื่อนที่ ได้ระยะทาง 51 เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ จากกิจกรรมพื้นผิวของวัตถุกับการเคลื่อนที่ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าปัญหาของการทดลองนี้คืออะไร ปัญหานะคะก็คือสิ่งที่เราอยากรู้สิ่งที่เราสงสัย เราอยากจะรู้ว่าลักษณะของพื้นผิวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหินขัด ผ้าเช็ดตัว หรือว่าพื้นหญ้าเทียมนะคะ มันส่งผลต่อระยะทางที่ลูกแก้วแล้วก็ก้อนหินเนี่ยเคลื่อนที่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตั้งปัญหาได้ว่า ลักษณะของพื้นผิวส่งผลต่อระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่หรือไม่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูสมมุติฐานกันค่ะ สมมติฐานนะคะก็คือการคาดคะเนคำตอบไว้ล่วงหน้า เราจะตั้งสมมติฐานว่าอย่างไรดีคะ เราก็สามารถที่จะตั้งได้ว่า ลักษณะของพื้นผิวส่งผลต่อระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการกำหนดตัวแปรกัน ตัวแปรในทางวิทยาศาสตร์นะคะจะมี 3 ตัวแปรด้วยกันก็คือตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรควบคุมค่ะ ตัวแปรต้นนะคะก็คือสิ่งที่เราจะต้องจัดให้แตกต่างกันนะคะ เพื่อเราจะดูว่ามันส่งผลต่อการทดลองหรือไม่นะคะ ในที่นี้ตัวแปรต้นก็คือลักษณะของพื้นผิวค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวแปรตาม ตัวแปรตามก็คือผลอันเนื่องมาจากตัวแปรต้น ผลจากการที่เราจัดให้มีลักษณะของพื้นผิวที่แตกต่างกัน เราจะดูอะไรคะ เราจะดูระยะทางที่ลูกแก้วหรือว่าก้อนหินเนี่ยเคลื่อนที่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวแปรตามนะคะก็คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวแปรควบคุม ตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่เราจะต้องจัดให้เหมือนกันค่ะ หากจัดให้แตกต่างกันแล้วเนี่ยจะทำให้ผลการทดลองนะคะ เกิดความคลาดเคลื่อนได้ ในที่นี้สิ่งที่จะต้องจัดให้เหมือนกันเนี่ยมีอะไรบ้างคะ ก็คือความเอียงของพื้นผิวค่ะ ชนิดแล้วก็น้ำหนักของวัตถุนะคะ จะต้องเป็นลูกแก้วก้อนเดียวกันนะคะ แล้วก็ ก้อนหินที่นำมาใช้นะคะ ก็ต้องเป็นก้อนหินชนิดเดียวกันด้วยค่ะ รวมถึงระยะที่ปล่อยวัตถุด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะคะ บันทึกผลการทดลอง ลงในตารางบันทึกผลค่ะ หากนักเรียนคนใดนะคะ ไม่มีอุปกรณ์หรือว่าที่บ้านนะคะ ไม่สะดวกในการทำกิจกรรม ขอให้นักเรียนนะคะ ดูคลิปวิดีโอของคุณครู แล้วก็จดบันทึกผลการทดลองลงไปได้เลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ พื้นผิวที่วัตถุเคลื่อนที่เนี่ยที่คุณครูใช้มีพื้นผิวอะไรบ้าง ก็จะมี 1 ค่ะ พื้นหินขัด 2 ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ 3 หญ้าเทียมค่ะ ทีนี้คุณครูนะคะ ได้ทำการปล่อยลูกแก้วนะคะ บนแผ่นไม้เรียบเพื่อจะให้กลิ้งเนี่ยบนพื้นผิวต่างๆ เรามาดูกันนะคะว่าลูกแก้วเนี่ยเคลื่อนที่บนพื้นผิวต่างๆเนี่ยได้ระยะทางเท่าใด อันแรกค่ะ พื้นหินขัด ลูกแก้วนะคะ เคลื่อนที่ระยะทาง 434 เซนติเมตร ผ้าเช็ดตัว ลูกแก้วเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 57 เซนติเมตร แล้วก็หญ้าเทียมนะคะ ลูกแก้วเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 60 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปมาดูก้อนหินบ้างนะคะ ก้อนหินนะคะ เคลื่อนที่บนพื้นหินขัดเนี่ยได้ระยะทาง 10 เซนติเมตร เคลื่อนที่บนผ้าเช็ดตัวนะคะ ได้ระยะทาง 11 เซนติเมตร แล้วก็เคลื่อนที่บนหญ้าเทียมนะคะ ได้ระยะทาง 51 เซนติเมตร จากตารางนะคะนักเรียน เราจะพบว่าลูกแก้วนะคะ เคลื่อนที่บนพื้นหินขัดเนี่ยได้ระยะทางไกลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไกลถึง 434 เซนติเมตรนะคะ ที่น้อยที่สุดก็คือบนผ้าเช็ดตัวนะคะ เพราะว่าเคลื่อนที่ได้แค่ 57 เซนติเมตรนะคะ ส่วนก้อนหินนะคะ เคลื่อนที่บนหญ้าเทียมเนี่ยได้ไกลมากที่สุดเลยก็คือ 51 เซนติเมตร ส่วนที่น้อยที่สุดก็คือพื้นหินขัดนะคะ ระยะทางแค่ 10 เซนติเมตร เราจะเห็นได้ว่า ลักษณะผิวที่แตกต่างกันนะคะนักเรียน มันมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ นั่นก็คือลูกแก้วหรือว่าก้อนหินนั่นเองค่ะ เราจะพบว่าหากเป็นพื้นเรียบ ได้แก่พื้นหินขัดนะคะ ลูกแก้วเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้ไกล แต่ถ้าเป็นพื้นผิวขรุขระอย่างเช่นผ้าเช็ดตัวหรือว่าหญ้าเทียมนะคะ ลูกแก้วเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสรุปผลการทดลองได้ว่า ลักษณะของพื้นผิวนะคะ ส่งผลต่อระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ หากพื้นผิวเรียบ วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ไกล กว่าพื้นผิวขรุขระนั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้นักเรียนบอกคุณครูได้หรือยังคะว่า พื้นผิวของวัตถุเนี่ยส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของจักรยานหรือไม่ นักเรียนก็น่าจะบอกคุณครูได้แล้วนะคะว่า พื้นผิวของวัตถุเนี่ยมันส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของจักรยานค่ะ หากเป็นพื้นผิวเรียบนะคะ จักรยานนะคะก็จะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าพื้นผิวขรุขระนะคะ เนื่องจากพื้นผิวเรียบนะคะ มีแรงเสียดทานน้อย หากเป็นพื้นผิวขรุขระนะคะ จะมีแรงเสียดทานมากทำให้จักรยานคันนี้นะคะ เคลื่อนที่ได้ช้านั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการมอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนทุกคนทำใบบันทึกผลการทดลองเรื่องพื้นผิวของวัตถุกับการเคลื่อนที่ค่ะ แล้วก็ใบงานเรื่องผลของแรงเสียดทาน ในเอกสารนะคะที่ครูเนี่ยได้แจกไปให้นักเรียนแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานไม่ต้องรีบนะคะ ใช้ปากกาน้ำเงินในการเขียน แล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนค่ะ หากนักเรียนคนใดนะคะที่ทำการทดลองเนี่ยขอให้นักเรียนนะคะ ส่งภาพหรือว่าคลิปวิดีโอการทดลองเนี่ยมาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย